ยบ่ลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าเจ้าน้องนาริตะค่ะวันนี้
ตาอยู่ไหนเอ่ ย
น้องโฟกัสมาเล่นกับเอื้อยนาริตะอีกแล้วจ้า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นาริตะสวัสดีค่ะก่อน ห้องตะตื่นค่ะเฮ็ดครึ่งนึงมื้อเนี่ยผุนห้องตะตื่น
จ้าไหนไหนพี่นาริตาอยู่ไหน ไหนไหนแม่แพรวไหนแม่แพรว ไหนแม่แพรว
โซ่ลูกเอาลูกมาอ่างน้องได้ยังไง
ไหนไหน พี่นาริตาสวยไหนพ่อบิ๊กไหนพ่อบิ๊กเหรอลูก พ่อบิ๊กหนูอยู่ไหน
เบิ่งนาริตะผึ่งตื่นค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยทำน้องเบาๆนะคะ จับน้องเบาๆค่ะลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาลูก
จับน้องเบาๆค่ะจุ๊บๆน้องหรือยัง
อุ้ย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 
จุ๊บๆน้องหน่อยค่ะ
อุ้ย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 มาลูก
อ่ะปู้สูน้องปู้สูน้อง
อุ้ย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 
ปู้สูน้อง อู้ปู้ฉุน้องเลย หอมไหมคะ ใครปู้ฉุน้องยกมือขึ้นเอาหอมไหมหอมไหมหอมไหมเอาปู้ฉุน้อง จุ๊บจุ๊บโอ้ยเก่งมากเลยนาริตะเคินเฉย
เก่งมากเลย ตบมือให้พี่หน่อยตบมือให้พี่แปะแปะแปะหน่อย
พี่นาริตะเก่งมากรักน้องค่ะ
บ่ บ่ ตึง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 โอ้ยลูกใครสวยเนาะ
อ้าวเอารูปมาโชว์เอารูปมาโชว์
เพนตะสวยเลยยิ้มแฉ่งเลยบ่ลูกบ่
เอารูปมาโชว์ค่ะ เอารูปมาโชว์ค่ะ
ยิ้มแฉ่งเลย
รูปใครคะ
ยิ้มแฉ่งเลย้ตะ
โอ นาริตะ
ตะตะบอกคนว่า
ใส่แม่จ๋า ใส่แม่ ใส่แม่ใส่แม่
ตะตะลูก
เออมีแม่
แม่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 
อันนั้นนาริตะไม่ใช่มีแม่ นาริตะ มึงค่ะเอารูปมาอ่างหน่อยของมึง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ไงนี่ไงรูปพี่นี่ไงลูก
ไหนพี่นาริตะอยู่ตรงไหน
น้องดูด้วย
ชี้ให้น้องดูค่ะ
ไหนไหน โอ้ไหนพ่อไหนพ่อไหนพ่อหนูไหน ไหนพ่อหนูให้ยายดูหน่อยไหนไหนไหนพ่อเนาะ
หนูมีตุ๊กตาให้น้องเล่นบ่ลูก
ไหนพ่อหนู
หนูมีตุ๊กตาให้น้องเล่นบ่
มาตุ่มจริงถึง
ไปหาตุ๊กตามาให้น้องเล่นหน่อยค่ะ
อะตึงตึงถึง ตึงถึงตึงถึงตึงถึง
ควรเอารูปมาโชว์
ตึงถึงตึงถึงตึงถึง พี่นาริตายิ้มแฉ่งเลยจ้ะ
อะโฟกัส
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งเลย
อะเตอร์ตัสเด็กอินเดีย
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งเลยค่ะ ยิ้มแฉ่งก็ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ
จ้า
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรคะสวัสดีหรือยังคะ
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
อะปูสูน้องค่ะปูสูน้อง
ผู้สูงน้องผู้สูงน้องอ้าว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 ยายจับไปแล้ว
อะปูสูน้องก่อน มีคนเพิ่งตื่นนอนมีน้องมาเล่นด้วยเพิ่งหนาเพิ่งจะซ้ำกันแล้ว
เนี่ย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  เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย
หนาเอ๋กับหนาน้องนะซ้ำกันแล้ว
นี่คือกัน เอากอดเอวพี่เลยลูกกอดเอวพี่เลย เอวพี่เลยกอดเอวพี่เลย
เบิ่งผมนาริตาจะตื่น
กอด เอ้าเอ้าเอ้าจังหน่อยน้องกับยายท่านดีล่ะ
หนูอย่าเหยียบตีนน้องนะลูกเด้อเออรักกันค่ะรักกัน เบิ่งต่างกันกวนน้องนี่ยังไงนะ อ่ะกอดน้องค่ะกอดน้องอ่ะปุ๊สูน้องปุ๊สูน้อง อ่ะปุ๊ฉุน้องค่ะ หนูหนูหนูเห็นหรอกแค่นั้นลูกไม่ทำน้องแรงค่ะลูกไม่ทำแรงน้องแรงค่ะ
ขั้นเขียวเล่น
ขั้นเขียวน้อง
ขั้นเขียว
วันนี้อยู่กับคุณหนูนาริตะ
ตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งตุ้งติ้งตุ้งกระติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งกระติ้งหนึ่งติ้งหนึ่ง
น้องโฟกัสจ้า
นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนอง
ปอดนมน้องบ้าน
น้องยังไม่หิวค่ะน้องยังไม่หิวลูก
น้องบ่กินลูกนาริตะ
น้องยังไม่หิวน้อง น้องยังไม่หิวเลยบ่ลูก
เบิ่งมันจะ
น้องยังไม่หิวเลยค่ะ
กลุ่มปอดนมน้องได้ยัง
น้องยังไม่หิวเลยค่ะพี่นาริตะ น้องยังไม่หิวเลยค่ะลูก
กินนมน้องได้ไหมนี่หนู
ไม่หิวเลยค่ะ
กินโทษจะคอนะลูก
มามามา
มามามาหาป่าหาป่ามา
มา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 พรไปเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ
ดูสิดูใครตาตามาเหรอลูก ตาก้านมาเหรอเสียงแว่วแว่ว แว่วตาก้านมาแล้วเหรอ ไม่
ว่าไปลูกว่าไป ไปหาโฟกัสลูกไปหาโฟกัสไปหาน้องโฟกัสดีกว่าป้าป้าป้า ไปหาน้องโฟกัสค่ะ เบิ่งค่ะ
พี่หิวมัมมัมแล้วเหรอ
กินนมน้อง เหยียงนมน้องกินน้องบ่กินเอาใส่ปากเจะคล้าของมัน
ไอ้ลูกเลยลูก
แซ่บอยู่บ่ลูกนมน้องนะ ฮะ
โอ้ยอร่อยไหมคะ
เบิ่งน้องโฟกัสกับไปตาสั่ง
อร่อยไหมลูก พี่นาริตะอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ นาริตะอร่อยไหมจ๊ะ
อาเช็ดปากให้น้องค่ะลูก
มาลูก
อ่ะน้องโฟกัสคนเฉ
หนูกิน20 นิ้วเลย 20 นิ้ว
ย เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าค่ะเบิ่งหน้า
หนูกิน 10 นิ้วเลยบ่ลูก
เบิ่งหน้าเพิ่นอู
เอาถุงติ้งตรงจะกิน10 นิ้วเลย10
้
นิ้วเลยค่ะ
ปูชุ
10 นิ้วเลยค่ะ
น้องโฟกัสอ่ะจุจุ อ่ะจุจุ อ่ะจุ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 อ่ะจุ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  ตาหัวขวนน้องอ่ะจุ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  อ่ะจุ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 
ดึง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 
อ่ะโฟกัสน้อยคนฉว ยใช่ไหมคะ
ดึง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 
อันนี้ก็นาริตะคนฉวยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูนาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหนอยู่นี่จ้า
อันนี้จ้า
น้องโฟกัสหัวขวน
นี่จ้ามาลูก อยู่นี่จ้าพี่นาริตะ
อ่ะโฟกัสอยู่ไหนโฟกัสอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่จ้า
นี่ค่ะ
อ่ะอยู่นี่จ้า อยากรอบ่บาทนี่ลูกบ่
อยากนอนครับอยากนอนบ่จ้า
รอบ่ อยากรอบ่ ฮ่า กินข้าวแล้วบ่ดิ
กินอะไรได้ค่ะ
อะตูตา
เจ้า ตาเจ้ากินแล้วจ้าเอา
นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหน
อามุมมิมมัมอร่อยไหมคะ
อยู่นี่จ้า
อร่อยไหมมัมมัมน้องอร่อยเหรอ
กินนมน้องเอาขึ้นค่ะหนูไปเก็บเลยค่ะ หนูไปเก็บของหนูเลยเร็วๆเก็บขึ้นไว้เลยค่ะลูก
อืม
เก็บขึ้นไว้ค่ะ
อืม อืม
อ่ะโฟกัสอ่ะโฟกัส
อืม
นานานา เบิ่งหนาเบิ่งหนาเฮ้ยเช้าหนามนอร่อยอันนี้ก็เช้าหน้ามนคนโก้ ใครสวยยกมือขึ้น อ่ะปุชุ ปุชุ ปุชุปุชุปุชุมันจะตื่นค่ะในอาบน้ำเดี๋ยวให้นาเออาบให้ เพราะว่า
จ้า
ป่าใส่แขนยาวมาอาบอะไรสิเปียก
จ้าพี่จ้าบ่ล่ะบ่ จ้าพี่จ้าบ่ลูกบ่
นาริตารออาบน้ำค่ะกินนมน้องหมดขวดนึงแล้วค่ะ
นาริตา นาริตาลูก นาริตาพี่นาริตา
กินนมน้องหมดขวดนึงแล้วค่ะคุณหนู
นาริตาพี่นาริตา
นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า
หาย
ผมหยองหยองมันนะน้ำก็บ่อาบ
นอนเที่ยงคืนน่ะลูก นอนเที่ยงคืน
นาริตะอยู่ไหนเจ้าหน่อยปากสิไปเรื่องนี้นี่ไปซื้อของให้ลุงเคน
อะไรกินมือบ่บาง
อะโฟกัสทำอะไรคะ
โฟกัสเล่นน้ำลายแล้วค่ะ
กินนมเหรอคะ
ไหนไหนมาให้น้องมัมมัมด้วย
หนูให้น้องกินด้วยลูก
ให้น้องมัมมัมด้วยค่ะให้น้องมัมมัมด้วย
ไปป่าห้องกินด้วยไปป่า
น้องกินข้าวหลาได้บ้าน
กินเลยกินเลย
อะไรจะกินมัมมัมพี่นาริตะแล้วเนาะ
กินอ้างน้องน้องกับยาน้ำแล้วกินโลดลูกกินโลดกินห้องเอ่ยกินห้องเอ่ยเลย
อ่า อืมอืม
เห็นพอน้อง
ของพี่เลย ของพี่นาริตะเลย
อร่อยไหมคะ มันสิคนละรสชาติหรือไม่ป่ะฮะ
หูไงมาจ๊ะ
สิเบิง เบิงเถาท่าลงกินนมเนาะ อาจะอาจ
ยายให้กินดู
อยากล้อ
นอนอูบอล่ะนอนเอเอบอ
นอนลูกนอนนอนนอน
นอนเอเอเนาะ
นั่นเบิ่งเด้อ
เอเอเลย
ให้น้องนอนนะพี่ใจอย่าไปกวนน้องให้น้องนอนเด้อ อย่าห้ามกวนน้องเด้อ อ่ะเออเออน้องลูกเออเออน้องเออเออน้อง เบิ่งน้องเพิ่นหวน
ยายจับก่อนยายจับก่อน
เออเออน้องหน่อยค่ะลูกอะโตตัสจะนอนแล้วเหรอคะ
ยาย
อะโฟกัสจะนอนแล้วเหรอคะ อะโฟกัสจะนอนแล้วเหรอคะน่าถ้าเออาบแล้วไปให้นาเออาบน้ำให้เลยนะคะ
มันสิหยอกกันนะคะ
เอาไปกวนน้องแล้วน้องไปนอน
เพียงหูดิ
เฮ
กวย้ลูกกวยเออเอออะรักกันลูกรักกันรักกันกวยน้องค่ะเออเออ
ย เอิ้นกวนวันนี้ กล่อมด้วยกล่อมด้วย
เออเออ
วันนั้นก็ยิ้มอยากเรียน
อยากเรียนเรา อะจุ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 
ตัวนี้มันจะบ่มัน
อืม
บ่คือตัวนี้
อะตาเอะอะเตอเตอ
ใครกินมาหม่ำน้องนะ
อะฮ่าฮ่าฮ่า
ใครกินมาหม่ำน้องคะ
คนช่ว
เวลาจะอาบน้ำบ่บาด
ย
จะอาบน้องตุ้งติ้งต้องแต้งบ่ลูก
คนช่ว ย พวนเอื้อเพิ่นก็ได้
ฮ่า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  ฮ่า
นาริตะคนสวยนาริตะคนสวย
แม่เออาบแล้ว แม่เออาบเสร็จแล้
อีมูตูตะอีหนูตูตะ
ว
เมืองนอกเพิ่นนะ โนนะอะโฟกัส อะโฟกัสฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า อีแม่นละแม่จะบ่อยู่ ฮ่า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 
เพิ่นไปเบิ่งรูปแม่เพิ่น
เบิ่งขาเบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่น
แม่บ่ลูก
เอ้ยจนแม่เพิ่นสิคิดฮอดเนาะ
แม่
โทรเป็นแล้วบ่วิดีโอคอลน่ะ
บ่
เอาบัดยามโทรไหนเนี่ย
โทรเว้ากันซื่อๆ
โอ้ บ่ดีบ่เห็นน่ะอะจู
ใส่ส่งให้ร้านบ่ถือ
จะเอาของนาริตาให้อยู่สีชมพู
ป้าใส่ส่งให้ร้านบ่ถือ
ไม่ป่าก็ได้ อะโฟกัสนะอันนี้ก็นาริตะคนสวย ตุตะตุตะ
หัวตำมาลูกหัวตำกระจกบ่
ใจอีผัวได้หรอลูก
ตัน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 
จ้า
ตัน
หนูหยอกน้องเลยหนูนี่ตะหยอกน้องหน่อยค่ะ
ตัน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 
หยอกน้องด้วยค่ะ
ตัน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 
กินนมน้องเสียบไรเฮ้ย หนูหยอกน้องด้วยค่ะลูกนาริตะ นาริตะหยอกน้องหน่อยค่ะ เออเอออะโฟกัสเออเออ เออให้น้องโฮม ของให้
เออผ่าน้องนั่นละโอ้ผ่าเอื้อยนั่นละ
น้องโฮมลูกอย่าเฮ็ดนาริตะอย่าเฮ็ดให้น้องโฮม อ่ะรักกันค่ะลูกรักกันน้องจะนอนแล้วค่ะลูกน้องจะนอนแล้วเบิ่งไปหาให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวไปทางนั้นเลยเอามาพี่แน่มันสิล่มเส้นมามา
ค่ะเดี๋ยวไปซ้ำนี่ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องโฟกัสและก็น้องนาริตาเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบา
มาพี่มาพี่ มาพี่ มาจ้ะ บ๊ายบายมาลูกบ๊ายบาย
ย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย